นะบ,รรบริษัทดอบดิททำอะไรบริษัทดอบดิทเป็นอ e ีคอมเมิร์ซรู้จักอ e ีคอมเมิร์หมาแปลเป็นไทยก็คือเราเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำแอปช้อปปิ้งก่อนหน้านี้ผมเป็นเจ้าของแบรนด์ทำแบรนด์อาหารเสริมแต่ปัจจุบันนี้เราทำแอปช้อปปิ้งทำไมเราถึงทำแอปช้อปปิ้งเพราะเราไม่ชอบการขายแล้วอยากให้ลูกค้าซื้อเองคุณชอบไหมดีไหมถ้ามีลูกค้าซื้อเองโดยที่เราไม่ต้องขาย ชอบหรือไม่ชอบถามก่อนถ้าชอบพิมพ์ชอบมาเลยเพราะว่าเมื่อก่อนผมขายของต้องฮัลโหลต้องโทรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่ชอบไม่ชอบคุยกับคนนะก็เลยเฮ้ยทำอย่างไรล่ะเราถึงไม่ต้องขายแล้วให้คนส่วนใหญ่ซื้อกินเองแล้วเรามีไรายได้นะยกตัวอย่างง่ายๆเพื่ออาใครเคยซื้อสินค้าในช e ้อปปี้ร z a ดาบ้างเห็นไหมคุณเคยซื้อสินค้าใน e แอปช้อปปี้รดาปะ เห็นไหมเราซื <Platform> <ph> <workers> ้อเองไม่มีใครโทรมาขายของเราแน่นอนเรากดซื้อเองใช่ไหมเราเจอโค้ดดีๆเจอคูปองดีๆเจอสินค้าดีๆเรากดซื้อเองเลยจ้าไม่มีใครโทรมาขายเรานะเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็นนักขายไปตลอดชีวิตเราอยากสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วให ลูกค้าเนี่ยซื้อเองให้ยูเซอร์ซื้อเอง,อเองทีนี้นะทีนี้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 ผมก็ลงทุนนะลงทุนเงินเงินส่วนตัวนี่แหละเอามาลงทุนทำแอปพลิเคชันเป็นั้งผู้ก่อตั้งเป็นั้งผู้บริหารแต่ผมเป็นลูกแม่ค้านะปัจจุบันนี่ผมเป็นลูกแม่ค้าขายไก่พ่อขับสารลอ ผมเรียนจบแค่มอนหนึ่งไม่ได้เรียนจบสูงอะไรทีนี้ <c oughs> เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าแอปชอปดด้อ,อปปี้ a าซาด้าืแอปแอปแอปลาซาด้าช้อปปีเนี่ยเขาเนี่ยสร้างแอปขึ้นมาเนี่ยเขาต้องอะไรครับต้องมีเงินมากมายม,ายมหาศาลในการทําโฆษณาเขาไปจ้างดาราจ้างฟรีเซนเตอร์เอาไปทำกรตลาดให้คนติดตั้งแอปเขาคือเอาไปว่าเขามีเงินหมื่นล้านว่าเหรอ เขาก็ไปจ้างดาราทำโฆษณาจ้างพรีเซนเตอร์ทำแคมเปญต่างๆให้คนโหลดแอปขายสินค้าจัดโปรโมชั่นแจกคูปองให้คนมาโหลดแอปโอเคปัจจุบันนี้เขาเปิดมาประมาณสิบปีนะเปิดมาประมาณสิบปีเขาก็มียอดดาวโหลดโอ้โหสี่สิบห้าสิบล้านยูเซอร์ทีนี้นะทีนี้ทีนี้ทีนี้เราเนี่ยก่อตั้งแอปดอบลิสมา แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีสินค้าเราไม่ได้ขายสักเบอร์ยันลบตอนนี้เราเริ่มจากอาหารเสริมก่อนต่อไปเราก็จะมีเครื่องสําอางมีคอสเมติกนะเราจะขายอยู่แค่อันนี้อาหารเสริมความงามคอสเมติกอยู่ประมาณกลุ่มนี้เราจะไม่ได้เอาปลากระป๋องมาขายหรอกเราจะไม่ได้เอารองเท้ามาขายหรอกเราจะเป็นกลุ่มรักสวยรักความงามดูแลสุขภาพต่อไปอาจจะมีครีมมาไว้ในระบบมีเครื่องสําอางแต่ตอนเนี้ยเฟสแรกเป็นอาหารเสริมโอเคเป็นอาหารเสริม เพราะฉะนั้นดอบลิทเป็นแอปช้อปปิ้งอาหารเสริมที่รวบรวมอาหารเสริมเคข้หมคือเราก่อตั้งแอปขึ้นมาและเราต้องการอะ,อะไรรู้ไหมเราต้องการยอดดาวน์โหลดคือยอดคนที่ติดตั้งแอปอะนะเราต้องการยอดดาวน์โหลดเราก็เลยต้องการคนมาติดตั้งแอปเยอะๆเราก็เลยเลือกทำการตลาด Affiliate Marketing คุณลองคิดดูว่าในในในโลกเราเนี่ยคนที่ใช้มือถือเนี่ยแทบจะทุกคนถูกปะปัจจุบันนี้คนใช้มือถือประมาณห้าพันกว่าล้านหกพันกว่าล้านคนนะที่มีมือถือ네ดอ p l i ทนเนี่ยเราเปิดเฟสแรกก่อนนะตอนนี้จะมีลาวพม,าม่ากัมพูชาแล้วก็ไทยดอบลิทเป็นแอปช้อปปิง้งเพราะฉะนั้นทุกคนที่จะสร้างไรายได้ที่นี่คุณมีแค่หน้าที่เดียวคือถ้าคุณอยากจะมีไรายได้มาสร้างยอดดาวน์โหลด ไม่ใช่มาขายของไม่ใช่มาเปิดบินไม่ใช่มาสต็อกถ้าคุณอยากสต็อกไม่ใช่แบรนด์นี้มีเยอะแยะถ้าคุณอยากเปิดบินก็มีเยอะแยะไม่ใช่แบรนด์นี้ถ้าคุณอยากขายของก็ไม่ใช่แบรนด์นี้แต่ถ้าคุณอยากช้อปปิ้งอ่ะทีเนี่มีเข้าใจไหมถ้าคุณอยากช้อปปิ้งคุณซื้อเลยนะถ้าคุณอยากได้ได้อยากมีรายได้